กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน กะลา กะลาวันเดอร์แลนด์นะคะ วันเดอร์ฟาร์มนะคะ ที่พัทยา เราจะเข้าไปในร้านกันนะ ในร้านก็มีโซนสำหรับเด็กๆ ทางนี้ไหมคะลูก ทางโน้นเหรอ ทางนี้ที่ฝ่า วันเดอร์ฟาร์ม เดินไปอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็เจอป๊าป๊า ป๊าป๊านั่งรออยู่ โอ้ยมีหมาขุดดินด้วยเจ้านาย นู่นนู่นหมาขุดดิน เฮ้ย หมาจริงหมาปลอมเนี่ย หมาปลอมนะ มีแทมโพลีนให้เด็กๆด้วย นี่ดูร้านน่ารักไหมคะ แทมโพลีนให้เด็กๆด้วย ขึ้นทางนี้เลยน้องนาย ทางนี้เลยลูก ขึ้นก้อนหินตรงนี้เลยก็ได้ลูก นี่เข้ามาในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าเจอเจ้านาย เจ้านายจะไปให้อาหารสัตว์ก่อนนะคะ ทางไหนลูก ทางนี้มีอะไร มีสัตว์อะไรทางนี้ มีนั่นไงล่ะ ข้างในนู้นล่ะ มีแพะ แพะ มีแกะ มีแพะเต็มเลย เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารก่อน เดี๋ยวคุณแม่พาไปซื้ออาหารก่อนปะ ได้ เดี๋ยวพี่มานะ พี่ไปซื้ออาหารแป๊บนึงนะ เจ้านายซื้ออาหารก่อนนะคะ เอาสองแก้วค่ะ แก้วละเท่าไหร่คะ อ่า สองแก้ว สี่สิบบาทพอดีเลย อ่า ถือ พี่แบงค์เอาไหม อ่า ถือสองแก้วเลย ป่ะ ไปให้แกะกัน ไปทางนู้นเลย ทางเดิม
สองแก้ว
ทางนี้ อ่า ทางไหน อ่ะ ไป ให้อาหารแกะค่ะ มา เราจะไปให้อาหารแกะกันนะ
อันนี้แพะ แกะอยู่โน่นมีแกะ
ดูนี่มันเริ่มมาแล้วลูก
เอาไหนครับอ่ายื่นให้มันดีๆจับมันแข็งๆจับมันแข็งๆยื่นให้มันไม่ต้องปล่อย เออเอาตัวเล็ก อ่าให้มัน จำให้ไหมพี่แบงค์ให้ไหม แบงค์ ไม่ถ่ายรูปหน่อย อ่าทีละตัวให้เข้าไปใกล้ๆหน่อยไม่ ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
ใจเย็นยื่นไปยื่นในปากมันเออยื่นนี่ลูกยื่นให้มันเลยเออมันไม่ได้เด็ม
อ่ะไปอีกฝั่งหนึ่งมั่งนะ
ไป ให้ม้าขาวเนี่ยม้ารออยู่นั่นไง
ออมสิน
ม้า
ไอตัวนั้นน่ารักอะไอตัวเล็กอะ
รอ
นี่พี่แบงค์โคตรบ้า
ไม่เห็นมีแพะกินเลยอะ
ให้ม้ารออยู่
ให้ม้ามั่งลูก
ยื่นให้ม้าเลยอ่ะยื่นใกล้ๆใกล้ๆไม่ต้องกลัวมันยื่นใกล้ๆยื่นใกล้ๆเลย อ่าให้แพ้อันนี้ให้ม้าตัวใหญ่อันนี้ให้ม้าตัวใหญ่อ่ะยื่นไป
โอ้ดูตามันเหลือกดิ
ยื่นยื่น
ให้ตัวบนถึงไหม
ยื่นถึงไหม
ให้ป้าให้ก็ได้
อ่า ให้ตัวนู้นมากตัวนู้นมากตัวนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวมันหนีหมา
กลัว
มันหนีหมาไปแล้ว
คนก็กลัว
<laughs> คนก็กลัวนะโอ้ยดูมันสู้กันอ่ะ มันแย่งกันอ่ะ
ให้มันเลยลูกให้มันเลยลูกยื่นเออยื่นให้มันงับให้มัน
ให้เขาแล้วปล่อยเลยลูก ให้เขาปล่อยเลยอ่าเยี่ยมมาก
อ่านั่นแหละให้อีกนี่ไงมาอีกตัวนะ มาตัวนี้ตัวนี้อ่าตัวนี้หน่อยตัวสีน้ำตาลนี่ ตัวนั้นกินแล้วตัวนั้นกินแล้ว
เฮ้ยดูมันสู้กันดิ
มันเอาเขาฟิดกัน
ตัวนั้นกินแล้วตัวเล็กยังไม่กินเลยลูกนี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่
กินเร็วมากเลยนะ
ตัวนี้กินยังนี่นายตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ตัวสีหน้าดำตัวหน้าดำ
แบงค์เอานั่งนั่งนั่ง
ตัวหน้าดำนี่ตัวนั้นกินแล้วอ่ะให้ตัวหน้าดำนี่
โอ้ยแย่งกัน
นั่งเลย
ให้ตัวหน้าดำนี่ตัวหน้าดำเออนั่นแหละ เออ
เจ้านายมาแล้ว เจ้านายให้ตัวไหนอีกลูก อ่ะไปสิ ไปฝั่งโน้นบ้างก็ได้ค่ะ ตัวเล็ก อันนู้นตัวเล็ก ฝั่งนี้ไม่แต่ตัวใหญ่ ที่นี่เขาดีมากเลยนะคะ เน้นธรรมชาติให้เด็กๆได้
เดินไปให้ฝั่งนี้มันก็ได้ครับ
สัมผัสกับธรรมชาตินะ แล้วก็อาหารก็ราคาไม่แพงด้วยนะ อาหารที่ให้สัตว์ แก้วละยี่สิบบาทเอง
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
มีแกะ มีแพะมีม้า
ให้ให้อ่ะค่อยๆ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกระต่ายกันนะ
กลัว เออไม่ต้องกลัวให้มันยื่นนั่นแหละยื่นมา นั่นแหละยื่นให้มัน
ดูมันดันซะกรงเหล็กจะพังละ
นั่นแหละ
ไอตัวเล็กอยากกิน
ให้ตัวเล็กหน่อยให้ตัวเล็กหน่อยตัวเล็กอยากกินนะ
ตัวจิ๋วหน่อย ตัวจิ๋วหน่อย หมดแล้วเหรอคะลูกเมเลย
หมดแล้วครับ ไป
มามองกล้องหน่อย
ต่อไปเราไปให้กระต่ายกันบ้างเนาะ
ไปกระต่ายฝั่งนี้ไปเดินไป
ไปซื้ออาหารที่เดิมเลยลูก
กระต่ายกินแครอทเหรอ
ของ
ใช่
เลยไม่กาดกระต่ายน่ารัก
ร้อนอ่ะ
ฮะ
ใช่
อ่า
<laughs>
ไม่เป็นไรเช็ดมือ
กระต่ายกินแตงกวาพี่แบงค์
มันเลอะแครอทเฉยๆได้ไหม
ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซนกระต่ายกันนะคะ บ้านกระต่าย
เอาเลยเอาไปเลยเอามาอีกอย่างหนึ่งก็ได้มา
อ่า
อ่าซื้อมาอย่างหนึ่งมา
ถือดิเอางับแล้วให้มันอ่ะ
ครับ อ่าเดินเข้าไป
จะถ่ายรูปจะถ่ายรูป
โอ้ย อ่ะป้าเดินไป ไปไป เดินไป
บ้านกระต่ายปิดเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ หกโมง ขึ้นสะพานไป
เออให้เต่าอาหารเต่าลูก
เต่าตัวนี้ไม่ค่อยกินเนาะ เป็นไงเนี่ย ตีหัวมันนี่ กินไม่กิน เออ ไม่กิน
เออมันของปลอมไอ้เจ้านายมองอยู่เลยเอ้ามันของปลอมเออ
อ้าว เจ้านายมาของปลอม พี่แบงค์ เออ
เรียนแบบ อ่ะป้าเดินไป
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ นี่เราเดินข้ามสะพานมาแล้ว
ตายให้แครอทกิน
นี่เป็นบ้านกระต่ายนะคะ
กินเลยเหรอ
<laughs>
ให้แครอทกิน กินไหม
มันนอนหรือเปล่า เขานอนหรือเปล่าลูก
ตัวนี้
เจ้านายเอาอะไรให้มันกินคะอันนี้
ผักบุ้ง
ผักบุ้งกับแครอท
แครอทด้วย
บ่อน้ำน่าจะมีเต่านะ น่าจะมีเต่าเนาะ
อ่าอันนั้นมันนอนเอาดำกินตัวเนี้ย ในหนังไว้ต้องปล่อยไว้ข้างนอก
ป้า อันนั้นมันตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ร่มรื่นมากเลย กระต่ายน้อย
มาคอยลูกนึง
ให้อาหารกระต่ายกัน โอ้ยน่ารักจังเลย
มันแท้มันดุนะ
โอ้ยมันยืนอ่ะ มันยืนกินเลยอ่ะ
พี่แบงค์มันไม่กินผักบุ้ง
มันกินอะไรคะ
มันกินแครอท พี่แบงค์บอกสิ
ที่นี่เขาให้ให้อุ้มได้นะคะ ให้อุ้มกระต่ายได้
ได้เปล่า
ได้ค่ะ ท่านจะอุ้มไหม
พี่แบงค์ดูนะ
เอาสิอย่ากลัวมันดี
มันน่ากลัวสิน
เป็ดกินแครอทกันใหญ่เลย
ไปกินไปดูตัวอื่นมาลูกมา
กินแครอทไปเรื่องเป็ดเลย
ศีล
เป็ดกินแครอทเต็มตัวเลยเจ้านาย
ไปกินแครอทด้วย
พี่แบงค์ทำไมหูมันเป็นอะไร
เอาสิรักจับดิ
จับเป็ด ผักบุ้งกินไหมป๊าป๊า
กินขี้มันเอง
ส่วนมากมันจะกินแครอทมากกว่านะ
กินผักบุ้ง ตัวในกรงไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่หรอก
มันเด็กอยู่พี่แบงค์
เอ้ยตัวเล็กน่ารักจังเลยในกรงอ่ะ
ว่าจะไปให้ตังค์ก่อน
เออมันน่ารักอะตัวเล็กอะ
กินเลยไม่ค่อยกิน
ตัวเอ๋
อ๋อมันยื่นมา
มันใส่มันอิ่มมันอ่ะ
รอ
มีกรงกระต่ายด้วย
น่าจะคนให้เยอะเนาะวันนี้เนาะวันหยุด
ไม่ค่อยกินเลยอ่ะ
มาแล้วโอ้ยสองตัวเลยอะ
นี่กินกินกินแน่ ยำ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 
บ้านมันน่ารักจังเลยอะ
เป็ดก็กินนั่นน่ะ อ้าว
นั่งนะ นั่งแบบนี้นั่งแบบนี้
อ้าว
ดูพี่ออมนั่งหนุน
นั่งแบบนี้นายนั่งแบบนี้
น้องนายนั่งแบบนู้น ไม่สนนะไม่มีใครสนใจพี่ออมเลยนะคะ
อ๋อกินผัก แครอทก็กินใหญ่ขึ้นไปเลยลูก
เขาล็อกประตูไว้นะ แต่ว่ามันตีคนเราเลยไม่ให้มันออกมา ผมกินเร็วมากเลยอะ เจ้านายไม่มีกินหรอกค่ะลูกเต็มเลยในกรงอะแครอทอะ
มันไม่กินเลยมา
ให้ตัวอื่นป่ะ
พี่แบงค์
กินไหมผักบุ้งแบงค์กินไหม นี่ไง มองมองแบงค์แบงค์เดินผ่านมา ครับ
ถ้าอุ้มมันได้ปะ
ได้
ได้
ได้จับมันไม่ทันสิลูก
แต่พี่ออมจับให้นะเอาตอนไหน จับหน่อย
เอาไปเลี้ยงบ้าน <laughs> แย่แล้ว
เอาไปเลี้ยงบ้านเหรอ สงสารเขาลูก
จับหน่อย
นี่ให้อาหารตัวอะไรเป็ดใช่ไหมคะ
นี่ ตรงนี้
เป็ด
เออ
ตกไหมเนี่ย
ชิ้นเล็กๆลูกชิ้นใหญ่มันกินไม่เข้า
ผักบุ้งก็กินนะ แครอทก็กินนะ
อ่าต้องหาวัน
เดินเข้าไปเลย
มากันเต็มเลยทีนี้โอ้
แฟนนั่ง
เดี๋ยวป้าหาให้ไหม
กระต่ายมากินเองเลยอะดูดิมันหิวมันอะ
มาดูนี่เร็วกระต่ายกิน
จะได้ไม่ป้อนมันมันกินเองแล้วนะลูก
จับตัวนี้มา
เดี๋ยวมามากินเองนะลูก <laughs> มามากินเอง
ไปละ
เดี๋ยวไม่ให้มันมากินเองมัน ให้มันป้อนมัน ตามไปป้อนมันมาตัวเมื่อกี้
มาลองให้ที่แบบเป็นเป็นฝูงๆหน่อยครับ
ให้มันแย่งกันเลยเหรอ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิขอถ่ายรูปมารูปหน่อยครับ
มันไม่ทันมันใช่ไหมเอามาให้เป็ดดีกว่าโยน นี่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 ป้าหาให้แล้วโยนทุ่มเลย นี่นี่กำกำแล้วโยนเลยกำแล้วโยนทั้งอันเลยนี่กำ ปึ๊บโยนมันเลย ไม่โดนตัวเป็ดเลยลูกไม่ฝั่งนี้
นี่นะคะบรรยากาศร่มเย็นมากเลยนะ
แล้วหนามันเคี้ยวไม่เข้า
นี่เราให้อาหารกระต่ายเสร็จแล้วนะ ออกไปข้างนอกกัน
อ้าวยังไงนะ ให้อาหารเป็ดสับห้าร้อย
ไปน้องนาย
ตายหมด
เดินไปโต๊ะเลยค่ะ ไปกินน้ำเย็นๆก่อนนะ ที่นี่เขามีทั้งน้ำทั้งอาหารให้กินด้วยนะ อ่ะป้าให้ล้างมือก่อนค่ะ บ๊ายบายคือ
ครับ
กลับแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราอิ่มแล้วนะ บ๊ายบายวันเดอร์ฟาร์มไว้มาเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ